Test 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 เริ่มเลยนะ โอเค สวัสดีครับผมนะครับเรามาเจอกันอีกแล้วนะครับในช่วงนอกฤดูแบบนี้นะครับ ก็ วันนี้นะครับผมจะมา อัปเดตนะครับตลาดบอร์ดนะครับผมว่าในปีนี้นะครับณตอนนี้นะครับเดือนธันวาท้ายปีนะครับปี 2023 นี้นะครับว่าตลาดบอร์ดของเราไปถึงไหนแล้วนะครับเพราะว่าคลิป ก่อนหน้าที่เราพูดถึงไปนะครับมันก็ประมาณ 2 ปีแล้วนะครับตั้งแต่ปี 2021 นะครับผมก็คือตลาด กระดานโต้คลื่นบ้านเรานะครับค่อนข้างที่จะเปลี่ยนแปลงไปเยอะ แล้วก็วงการเราก็พัฒนาไปไกลนะครับผมแล้วก็ราคาก็แค่เปลี่ยนแปลงไปเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับแต่เดี๋ยววันนี้ก่อนอื่นที่เราจะ ไปถึงเรื่องตลาดการซื้อขายบอร์ดนะครับเดี๋ยวเราผมมาอัปเดตบอร์ดผมก่อนนะครับเพื่อ จะเล่าเรื่องราวนะครับที่เราไป เก็บประสบการณ์มานะครับแล้วก็จบที่ตัวไหนนะครับหรือว่าณตอนนี้อยู่ที่ตัวไหนมากกว่านะครับไม่ใช่จบที่ตัวไหนนะครับผมแล้วก็ประสบการณ์ผมจะได้ช่วยให้ทุกคนตัดสินใจง่ายขึ้นนะครับในการเลือกซื้อบอร์ดนะครับผมนะครับ วันนี้ที่ผมเอามาโชว์ 5 ลำนี้นะครับก็จะเป็น กระดานที่ผมซื้อมาหลังจากคลิปที่แล้วนะครับผมตั้งแต่ปี 2021 ปีนั้นนะครับแล้วก็นี่คืออัปเดตใหม่ทั้งหมดนะครับที่ผมซื้อมาของตัวเองของส่วนตัวนะครับก็เห็นได้ชัดว่าน้อยลงเยอะนะครับเพราะว่าเรามีปัจจัยในการเลือกซื้อเยอะขึ้นนะครับแต่ก็จะมีผิดพลาดบ้างนะครับผมแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับอัปเดตก่อนเลยนะครับลำแรกที่ผม ได้มาครับหลังจากที่คลิปนั้นนะครับก็จะเป็นลำนี้นะครับผม เป็นคีโยนะครับผม แบรนด์โปรดนะครับแบรนด์เดิมนะครับ อันนี้ นะครับก็จะเป็นไซส์ 95 นะครับคือผม บอร์ดเนี่ยผมตัวแรกที่เป็นซูเกตจะเป็น 92 น่าจะไม่ผิดนะครับแล้วก็มาเป็น 94 96 แล้วสรุปก็กลับมา 95 นะครับผมแต่ว่าเรื่องของระยะเรื่องของความยาวนะครับแล้วแต่ shape นะครับบาง shape ก็เกิดเพื่อยาวบาง shape ก็เกิดเพื่อสั้นนะครับอันนี้ก็ให้ทุกคนตัดสินใจกันเลยนะครับอย่างที่ผมบอกไปเหมือนอันที่แล้วนะก็คือ บอร์ด custom ทุกตัวนะครับเราควรจะแชทกับ ผู้ทำนะครับแล้วก็ให้เขาเป็นคนตัดสินใจอย่างหนึ่งนะครับตัดสินใจไปเลยนะครับว่า บอร์ดเราเหมาะกับแบบไหนนะครับสไตล์แบบไหนนะครับแล้วเขาก็จะ shape มาให้เรานะครับในไซส์ของเรานะครับ ก็คือ รุ่นตัวนี้เป็นตัวที่ผมใช้บ่อยที่สุดนะครับแล้วก็คิดว่าเล่นได้หลาย condition มากที่สุดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นคลื่นเล็กคลื่นใหญ่ไซส์กลางนะครับผมคิดว่า ผมอยู่กับตัวนี้ มากๆนะครับจนไม่อยากซื้อตัวอื่นเลย นะครับอันนี้เป็น คีโยนะครับอัปเดตมานะครับก็คือตัวนี้ได้มา แบบที่ รู้สึกว่าสั่งกับเพื่อน4คนนะครับว่า ship ข้ามมานะครับจากออสนะครับในช่วงนั้นค่าเงินบ้านเราดูดีอยู่นะครับราคาก็เลยไม่ได้แรงเท่าไหร่นะครับก็เลยกล้าเอาเข้ามานะครับผม อ่ะ จากนั้นนะครับผมจะเป็นตัวถัดไปนะครับ ตัวถัดไปอันนี้ผมก็จริงๆได้มาไล่เลี่ยกันเลยนะครับ อันนี้ได้ปีประมาณปี กลางๆปี 2021 นะครับกลางฤดูนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับน่าจะได้มาประมาณปี 2022 นะครับ ช่วง ต้นฤดูนะครับ หรือว่า ช่วงธันวาประมาณนี้นะครับผมนะครับ อันนี้เป็น Unhinged นะครับผมซึ่งเป็นแบรนด์ เมกานะครับ ส่วนตัวผมก็ไม่เคยได้จับ แบรนด์เมกามาก่อนนะครับ แล้วก็ ลำนี้ก็ค่อนข้างที่จะ สั่งยาก นิดนึงนะครับ เพราะว่า shaper ไม่ใช่ shaper ที่เป็นเขาเรียกว่า ไม่ได้ ขายบอร์ดเยอะนะครับ แล้วก็ราคาแรงกว่าออสประมาณ 20% 30%ได้ นะครับ เพราะว่าน่าจะด้วยของวัสดุนะครับ เพราะว่าเช็คทุกแบรนด์นะครับราคาค่อนข้างที่จะแพงกว่าออสหมดเลยนะครับ ครับแล้วก็สั่ง glass พิเศษนะครับแล้ว shape นี้เป็น shape ที่ ไม่ค่อยมีคนทำนะครับเขาจะเรียกว่า pig นะครับ ผมมันจะ ใหญ่สะโพกนิดนึงนะครับ แล้วก็ขอบข้างจะเป็น 60-40 นะครับ ก็คืออย่างที่ผมบอกว่าขอบข้างที่มันเป็น 60-40 ก็คือท้องมันจะ เป็นตัว U เป็นอย่างนี้นะครับผมแล้วค่อนข้างที่จะ rolling นิดนึงนะครับ หน้า nose นะครับก็จะมี concave เข้ามาให้นะครับ อย่างนี้น่าจะเห็นนะครับอย่างนี้ นะครับผมนะครับก็เพื่อที่จะขึ้น nose ride แล้วมันจะ มีความเร็วขึ้นหรือว่ามันจะล็อกขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับผมนะครับ แล้วก็สั่ง glass พิเศษนะครับ เพราะว่า ตอนที่สั่งทำอะนะครับ shaper เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วโมเดลเนี่ยนะครับ เขาไม่อยากจะทำให้มันเป็นบอร์ดที่มีน้ำหนักเยอะนะครับ แต่ พอเราส่งคลิปของเราไปนะครับเรื่องคลื่น condition ของเราไม่ว่าจะเป็นที่เล่นประจำต่างๆนานานะครับเขาก็บอกว่า เขาคิดว่าเขาจะ ทำให้มันมีน้ำหนักหน่อยนึงนะครับ เพื่อมันจะได้วิ่งได้ดีขึ้นในคลื่นที่ไม่ค่อยมีแรง นะครับ อันนี้เป็นความเห็นของ shaper ของเขานะครับ ก็ทำออกมาแล้วผมก็ ตอนแรกก็ขายประกาศขายนะครับ แล้วก็ตัดสินใจขายไม่ได้นะครับ โดยที่เราได้มาราคาแพงด้วย แล้วก็ คิวเขาค่อนข้างที่จะยาวรอมาประมาณปีครึ่งได้มั้งครับ ผมกว่าจะถึงมือ นะครับ ตัวนี้ครับ ตอนนี้น่าจะคิวยาวกว่านี้อีกนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น ซึ่งบอร์ดสั้นกันบ้างนะครับ คือผมคิดว่า longboard ผมมาจบไปแล้วสองตัวเนี้ยนะครับ ไม่อยากไปตัวอื่นแล้วนะครับ แล้วก็รู้สึกว่า ถ้าไปก็ คงจะอยู่แค่แบบเนี้ยหมายถึงว่า shape ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็อาจจะเปลี่ยนตามสภาพถ้ามันเก่าลงนี้ก็ต้องเปลี่ยนตามอายุของมันนะครับ ก็เลย ไปโดน shortboard แทนนะครับ shortboard มีตัวหนึ่งนะครับที่ผมได้มา เมื่อปีที่แล้วนี่เองนะครับผม อันนี้ได้มือสองมาที่ บาหลีนะครับผม จริงๆ Christensen ก็เป็นแบรนด์ที่ดังนะครับ แล้วก็ ราคาก็น่าจะ มือสองมันโดนมาแค่10,000 กว่าบาทนะครับตอนนั้นนะครับเราก็หาไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ไปเที่ยวบาหลีนะครับ แล้วก็กำลังไประดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปหามือสองเอานะครับ หยิบฟินไปนะครับ โดนมาถามว่าชอบไหมจริง ๆ ก็ไม่ได้ชอบมากนะครับ ตัวนี้ชอบที่ shape มันนะครับ เพราะรู้สึกว่าทรงน่าจะเล่นดี แต่พอเล่นจริง ๆ แล้วไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ นะครับผมแต่ก็เล่นได้นะครับไม่ได้แย่นะครับ รู้สึกว่า มันเป็นบอร์ดที่ flow เป็นหลักนะครับ ถ้าจะใช้เล่นท่าหรือ snap อะไรพวกนี้มันค่อนข้างที่จะยากเพราะว่าน่าจะเป็นเรื่องของ tail มันที่มันทำมาเป็นทรงรูปทรงนี้นะครับผม ก็เลยแปลกๆนิดหนึ่งนะครับ ส่วนตัวก็ไม่ค่อยเล่นเลยครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับ ถ้าเป็นพวกตระกูล shortboard ส่วนใหญ่แล้วนะครับเขาจะ เคลือบเรซินมาค่อนข้างที่จะบางนะครับ แล้วก็ยิ่งเป็นบอร์ดเก่านะครับ พอเก็บไม่ดีหรือว่า อะไรนิดหน่อยเนี่ยโฟมมันจะบุบตัวเลยนะครับ อันนี้ผม พอตอนที่ได้มานะครับ รู้สึกว่าโหลด ขึ้นเครื่องนะครับ ไปลอมบอก แล้วก็บุบเลยนะครับ ซึ่งรอยบุบอ่ะผมคิดว่าไม่น่าจะมาจากการกระแทก อาจจะมาจากความร้อน นะครับ ในเครื่องบินนะครับ ผมแล้วก็บุบเป็นแบบเป็นรอยฝ่ามือเลยครับผมถ้ามันโดนกระแทกมันจะต้องแตกครับ แต่คิดว่ามันเป็น น่าจะเกี่ยวกับความร้อนนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของอายุของบอร์ดนะครับผม แล้วก็ต่อมานะครับ ก็ ซื้อบอร์ดมือสองมาเช่นเคยนะครับ ผม อันนี้บอร์ดลำนี้ซื้อต่อ น้องทามมานะครับ จริงเป็นบอร์ดแบรนด์ไทยนะครับ ราคาดีด้วยนะครับ ก็เลยซื้อมานะครับ คือหลังๆผม คิดว่าบอร์ดพวก shape พวกนี้นะครับ มันเหมาะกับคลื่นฝั่งบ้านเรามากนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ อ้วนหนานะครับ แล้วเราก็ไม่ได้ต้องการ เขาเรียกว่าอะไรความคล่องตัวขนาดนั้นนะครับ แล้วก็เราอิงคลื่นเป็นหลักนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเล่นบอร์ดที่มัน เล็กเกินไปอะไรเกินไปนะครับ มันอาจจะจับคลื่นติด แต่ว่า ผิวสัมผัสของมันนะครับ รับแรงคลื่นได้ไม่ดีครับไม่ดีพอนะครับพวกนี้ก็จะ flow ได้นิดหน่อย แต่ไม่ถึงมันตอนที่มันทำท่าพวก snap หรือว่า อะไรต่างๆ ก็ไม่ได้แบบ ปัดรุนแรงได้ขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าเล่นสนุก นะครับหลักๆมาคือ เน้นเล่นสนุกครับผมจับคลื่นง่ายนะครับ เล่นได้สนุกนะครับผม แล้วก็มาอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ผมไม่ได้ซื้อเองนะครับ เป็นตัวของพี่ชายนะครับ แต่ว่า หลังๆมาผมติดเล่นตัวนี้มากเลย นะครับ รู้สึกว่าเล่นง่ายนะครับ แล้วก็ control ได้ดีจับคลื่นง่ายนะครับ ไปบาหลีล่าสุดมาก็ใช้ตัวนี้ นะครับผม ตัวนี้ก็เป็น Christensen นะครับ ซึ่งมันก็แพงครับ ถ้าตอนที่ซื้อเองก็คงไม่ซื้อนะครับ คือ ขอเท้าความก่อนว่านะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ผมก็น่าจะคิดเหมือนทุกคนที่ ที่ขยับไซส์บอร์ดครับหรือว่าเปลี่ยนไซส์บอร์ดไปเรื่อยๆนะครับก็คืออยากขยับเล็กลงเรื่อยๆเล็กลงเรื่อยๆครับเล็กโดยไม่มีเหตุผลนะครับผม เล็กเพราะรู้สึกว่าเราเล่นได้เราทำได้ นะครับแต่ว่ามีอยู่ปีหนึ่งน่าจะปีที่แล้วหรือ2ปีที่แล้วนี่แหละครับ ไปเล่นที่อูลูวาตู นะครับแล้วก็ เจอคนส่วนใหญ่เนี่ยครับ เล่นบอร์ดไซส์นี้หมดเลย ทั้งที่ตัวก็คือพอๆกับเราอะไรเงี้ยครับคือเขาไม่ได้อยากลดไซส์ นะครับ ซึ่งพอไปมาพอถามไปคุยไปนะครับเพราะแค่บอกว่าจริงๆแล้วอะนะครับ บอร์ดนะครับ เขาจะเน้นเอาที่มันเล่นง่ายนะครับพายง่ายติดคลื่นเร็วไว้ก่อนนะครับโดยเฉพาะที่ที่คลื่นใหญ่ๆคลื่นเร็วๆนะครับ ติดคลื่นเร็วนะครับแปลว่าเรามีโอกาสทำอะไรได้เยอะมากกว่าเพื่อนนะครับถ้าบอร์ดมันสั้นมันก็ติดคลื่นช้าใช่ไหมครับยิ่งเราแรงน้อยๆนะครับติดคลื่นช้าก็ไม่มีโอกาสที่จะ take off ออกไปได้ดีหรือไม่มีเวลา take off นะครับพอติดคลื่นปั๊บก็ติดพร้อมแรงคลื่นไปเลยนะครับ บอร์ดไซส์พวกนี้นะครับมันทำให้เราติดคลื่นได้เร็วขึ้นนะครับ บอร์ดที่มีขนาดที่ใหญ่นิดนึงนะครับแต่ปกติถ้าเป็นโปรเขาอาจจะหน้าแคบกว่านี้หน่อยหนึ่งนะครับแต่ความยาวประมาณนี้เลยนะครับก็จะวิ่งบนหน้าคลื่นได้เร็วมากขึ้นนะครับผมสรุปแล้วก็คือผมคิดว่าพอมาเปลี่ยนใจนะครับมาเล่นบอร์ดไซส์ประมาณนี้นะครับ volume 32นะครับ ผมรู้สึกว่าผมติดคลื่นได้เร็วแล้วก็พูดถึงเรื่องการ control นะครับไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับซึ่งไปประมาณก็คือ ติดบอร์ดทรงนี้ไปแล้วนะครับ หลักๆที่ผมจะเป็น trick แนะนำก็คือ อยากให้ทุกคนเลือกไซส์บอร์ดนะครับที่ตัวเองนะครับ ติดคลื่นได้เร็วไว้ก่อน นะครับเป็นหลักนะครับอันนี้สำคัญมากนะครับเป็นหลักไว้ก่อนเลยนะครับแล้วก็ ไซส์นะครับหรือว่าวิธีการเล่นนะครับเราเลือกตามการ control นะครับถ้าเรา control บอร์ดได้ดีแล้วก็คือจบนะครับการที่เขาลดถึงว่าโปรเขาลดไซส์บอร์ดไปเขาอาจจะอยากแอร์แต่ถ้าเราไม่ได้มีเป้าหมายในการอยากแอร์ไม่จำเป็นต้องลดไซส์ครับ เอาติดคลื่นได้ดีบอร์ดวิ่งดี ก็พอนะครับไม่ต้องมา5 5 5 2 3ผมเล่นมาหมดแล้วครับ5 2 2 3 เล่นได้แต่ถามว่าเล่นสนุกไหมมันไม่สนุกเพราะว่าพายก็เหนื่อย นะครับกว่าจะกลับไป line up ใหม่กว่าจะติดคลื่นใหม่กว่าจะอะไรมัน เหมือนออกกำลังกายมากกว่าไป enjoy กับคลื่นนะครับผม ประมาณนั้นนะครับก็คือหลักๆมาเนี่ยผมติดตัวนี้มากนะครับเล่น shortboard นะครับ เล่นง่ายเล่นสนุกนะครับไม่ต้อง เรียกว่าอะไรไม่ต้องฝืนพายนะครับจิตจับลูกไหนก็ติดนะครับการ control ก็ ทุกอย่างครบนะครับ3ฟินเล่นง่ายอยู่แล้วนะครับ control ง่าย นะครับ อันนี้ก็ไปเป็น choice ตัวเลือกนะครับสำหรับคนที่ อาจจะ คิดอยู่นะครับว่าอยากจะลดไซส์บอร์ดไปถึงไหนลดไปทำไมนะครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่อยากให้ทุกคนลองคำนึงคิดดูว่าเราไม่ต้องลดเยอะนะครับลดแค่พอรู้สึกว่าเรา control บอร์ดได้ดีพอ อ่ะเอาเป็น choice แรกนะครับ control ติดคลื่นได้ง่าย control บอร์ดได้ดีพอ นะครับผมถ้ามันใหญ่เทอะทะจนเกินไป อันนี้ก็ไม่ต้องนะครับผมเอาแค่พอดีนะครับ อ่ะนะครับ เรามาพูดถึงนะครับ บอร์ดตอนนี้นะครับผมว่าไปถึงไหนแล้วนะครับ จากที่ผมดูนะครับใน ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นบอร์ดมือ2ครับบอร์ดโกดังเก่านะครับหรือบอร์ดส่งมานะครับ ตอนนี้นะครับที่ผมเห็นนะครับ ราคาเอาผมมาตรฐานก่อนแล้วกันนะครับคลิปที่แล้วผมบอกไปว่า บอร์ดของซันนะครับพูดยี่ห้อได้เลยก็ได้นะครับ ซันนะครับเป็นบอร์ดที่มาตรฐานที่สุดนะครับ ซื้อมาซื้อง่ายขายคล่องนะครับ แล้วก็ เขาเรียกว่า เล่นได้ยืดระยะระดับหนึ่งเลยนะครับ ผมกว่าจะอยากเปลี่ยนนะครับ ซึ่งณตอนนี้นะครับ ราคามือสองนะครับเท่าที่ผมเห็นนะครับวันนี้วันที่ประมาณ 10 กว่าๆนะครับ เดือนธันวาปี 2023 นะครับผมนะครับตลาดอยู่ที่นะครับประมาณ 8,500 8,000 นะครับไปจนถึง 12,000นะครับมือสองนะครับอันนี้มือสองนะครับตามสภาพเลย นะครับถูกสุดๆที่เคยเจอก็คือ 8,000 นะครับ8 9,000 อะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ไปถึง 12,000 13,000 ประมาณนี้ ซึ่งมือหนึ่งน่าจะประมาณ 16,000 17,000 ประมาณนี้มั้งครับไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ถ้าเอาถูกกว่านี้อีกนะครับผมก็จะเป็นบอร์ดพวกโกดังญี่ปุ่นมือสองนะครับ เมื่อก่อนนะครับ ราคาค่อนข้างที่จะตึงนะครับเขาตีกันไปนะครับเป็น longboard นะครับตีกันไป6 7 8,000นะครับ9,000ยังมีนะครับ10,000ก็ยังมีนะครับซึ่งบอร์ดพวกนั้นนะครับอายุการใช้งานมันสู้ซันไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมถ้าเราเอามาหมุนในตลาดนะครับ แต่วันนี้นะครับเราคิดว่าราคาตกลงไปเยอะเท่าที่เห็นนะครับ จะมีตั้งแต่ 5,000นะครับไปจนถึงประมาณ 7 8 9,000ครับแล้วแต่สภาพแล้วแต่ วัสดุนะครับ แต่ถ้าให้ผมพูดนะวันนี้นะเอาในมุมของคนเล่นนะครับผมคิดว่า บอร์ดนะครับดูอายุเป็นหลักนะครับ แนะนำให้ดูอายุเป็นหลักนะครับ อายุปีเกิดเป็นหลักนะครับ ยิ่งถ้าเราคิดว่าเราซื้อมาแล้วเราซื้อมาอาจจะไม่ได้จริงจังนะครับ เอามาแค่ว่ารู้สึกว่า ซื้อมาเล่นระดับหนึ่งแล้วเบื่อก็ขาย ซื้อมาหมุน หรือว่าซื้อมาตกแต่งนะครับ หรือว่าอะไรก็ต่างๆนานานะครับ ถ้าซื้อมา เล่นนะครับ แนะนำอายุเป็นหลักนะครับ บอร์ดที่เป็นบอร์ดพวกซันอะไรพวกนี้นะครับ อย่าเอาบอร์ดPU นะเพราะ PU อายุจะไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะครับสำหรับตัวผมเนี่ยก็ซื้อมาทั้งมาใช้เอง มาปล่อยเช่านะครับบอร์ดพวกนี้อายุการใช้งานจริงๆ ปล่อยเช่าก็แค่ปีเดียว ก็บุบก็แตกหมดแล้วครับ น้ำเข้าเยอะนะครับ สู้เอา บอร์ด ของพวกแบบ epoxy ดีๆ เข้ามา NSP Sun นะครับใช้ได้ยาวกว่าเยอะนะครับ แล้วก็พวก NSP Sun พวกเนี้ยนะครับ เราจะขายต่อเราจะ resale ไปเนี่ย ราคามันค่อนข้างที่จะ standard มากนะครับแต่ถ้าเป็นบอร์ดพวกโกดังนะครับ เราเอามาเล่นจริงจังนะครับ แล้วเอาไปขายต่อราคามันจะ drop ไปเยอะมากเพราะว่ามันจะบุบ บุบมากๆนะครับผมราคาตกเยอะนะครับ ทีนี้นะครับ อพอเราได้จุดนี้ปั๊บนะครับเราก็ขยับไปอีกเกรดหนึ่งนะครับอีกเกรดหนึ่งถ้าในตลาดของไทยณวันนี้นะครับผมก็จะเป็นตลาดที่ราคาตั้งแต่ 20,000 ปลายจนถึง 30,000นะก็จะมี NSP ตัว Sleepwalker นะครับกับซูเกตนะครับที่หาซื้อได้เลยในตลาดไทยนะตอนนี้ นะครับผมก็อยู่ใน rate พอๆกันนะครับเกรดนี้ก็แล้วแต่คนชอบแล้วแต่สไตล์เลยนะครับ ถามว่าราคาตกขึ้นตกลงไหมไม่ครับยังอยู่ในตลาดการเล่นทั้งคู่นะครับแล้วก็ข้ามไประดับหนึ่งก็จะเป็นพวก ลอสเลยนะครับหรือว่าเป็น high end grade brand นะครับต่างๆนานาเลย ครับอันนี้ก็เลือกตามที่เราชอบไปเลยนะครับส่วนตัวผมนะครับก็คือเรามีประสบการณ์ในการอยากได้บอร์ดลำแรกมาก่อนนะครับแล้วก็เงินทุนน้อยในช่วงปีแรกๆของเรานะครับผมก็เลยรู้สึกว่า อยากจะแนะนำนะครับให้ทุกคน เลือกบอร์ดที่ถูกต้อง ตามงบประมาณของตัวเองนะครับอย่างถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปได้นะถ้าผมณวันนี้ถ้าผมย้อนกลับไปเป็น คนเริ่มเล่นใหม่นะครับผมก็อาจจะซื้อ บอร์ด สภาพดีๆซันหรือว่าต่างๆนานานะครับแล้วก็มาขายหรือถ้าทุนน้อยจริงๆนะครับ 5,000 นะครับ เขาเรียกว่าเก็บตังค์ดีๆนะครับรอจังหวะดีๆ จับมาได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็เอามาซ่อมนิดหน่อยนะครับแล้วก็เล่นได้ถ้าเล่นคนเดียวครับปีหนึ่ง2ปีก็หมดอายุแล้วครับแล้วก็ ค่อยวนบอร์ดใหม่อันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดความชอบของแต่ละคนเลย นะครับผมแล้วก็ EP หน้านะครับเราจะพูดถึงนะครับอันนี้เป็นประเด็นที่ทุกคนไม่ค่อยทราบกันเยอะคือ ถ้าเราอยากลดไซส์ของบอร์ดนะครับผมก็คืออยากเล่น longboard แล้วเนี่ยอยากเล่น shortboard funboard อะไรอย่างเงี้ยครับ เราจะเริ่มยังไงนะครับแล้วก็วิธีการ เล่นวิธีการทำความเข้าใจกับมันเนี่ยครับจะไปยังไงต่อนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าหลายคนมีคำถามเข้ามาเยอะนะครับแล้วก็ หรือว่าบางทีก็จับคำไม่ถูกนะครับว่าจะไปทางไหนดีนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเรามี คำอธิบายนะครับหรือว่าคำแนะนำนะครับมาบอกเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับแล้วก็ขอฝากกันไปด้วยนะครับผมสวัสดีครับ นี่ อันนี้